สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ปราสาท Dachau นะคะ ตอนนี้เป็นข้างหลังค่ะ เป็นสวนหลังปราสาทนะคะ จะมีต้นแอปเปิลมีต้นไม้สวยๆนะคะ แอปเปิลก็สุกแล้ว ตอนนี้ก็ห้ามเก็บหรือเปล่าคะ
ห้ามค่ะ
ห้ามค่ะก็เราก็แค่มาขออาศัยถ่ายรูปก่อนนะคะ
อันนี้แอปเปิลเริ่มสุกแล้ว อันนี้ลูกแดงแบบดูเหมือน น่ากินนะเนี่ย
ค่ะน่ากินค่ะแต่ไม่กล้าค่ะ หมอแม่ไม่เคยสอนให้ขโมยเขานะคะ
เพราะเรา
จริงๆแล้วอยากนะเนี่ย
โอ้ยไอ้ต้นนั้นแดงเยอะมากเลยเห็นไหม
โอ้โหตอนนี้โอ้โหสุกเต็มเลยค่ะเต็มต้นเลยค่ะ
เออโอ้ยนั้นแดงสวยอะข้างบนอะ
แอปเปิลมีตลอดทางค่ะแต่นี่เป็นของอนุรักษ์อยู่ในสวนค่ะ
นี่ก็
ของปราสาท
อันนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ
ค่ะ
ปราสาท
วันนี้หลังจากที่เรากินอิ่มนะคะ วันนี้วันเกิดพี่สาวนะคะ พี่เขยก็พามาเลี้ยงข้าวนอกบ้านนะคะ
ตอนนี้ก็พาคุณแม่ออกมาเดินให้ย่อย
ค่ะเพื่อให้มันย้อยค่ะเพื่อที่จะไปกินต่ออีกรอบหนึ่งที่บ้านนะคะ อันนี้คนจ่ายตังค์ยืนรออยู่ทางนี้ค่ะขอ
อันนี้ ต้นแอปเปิลเยอะมากค่ะ
คนจ่ายตังค์นะคนจ่ายตังค์กำลังจะเดินหนีกล้องนะ คนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์คนขับรถค่ะคนนี้ค่ะคนนี้แหละค่ะ อย่าเข้าใจผิดค่ะไม่ใช่ ครู ชาวนะจ๊ะ
Who are you? Who are you?
ไอ้ก็บอก
You come from England. You come from England, why you cannot speak English? Hey, why cannot speak English? <laughs> You can speak more Khmer more than English. Why you say you come from England? <laughs> Huh? You born under the sea?
ขี้อาย ค่ะ เอาขี้อายค่ะ
That's why you cannot speak English? <laughs>
ช่วยด้วย
Help fun, help fun, help fun.
ช่วยด้วย ฝรั่งขโมยค่ะเออจ้ะเออจ้ะ เออโอ้พีเตอร์
อ้วนหูอ้วน
โอ้ โอ้
หูอ้วน
อ้วนเซมมีทู่อยู่อ้วนเซม
เนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นสวนใหญ่มากค่ะ
โอ้เอ็ด
big garden ค่ะ สวยไหมคะ garden นี่สวยไหมคะ
สวย
สวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปทางมุมนี้ก่อนนะคะ อันนี้ใครคะ ถือหน่อยสิคะ ถือหน่อย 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 please โอ้โอ้แอปเปิลแอปเปิลตัวนี้
โอ้ yes โอ้โห
แอปเปิลร่วงนะคะ ถ้าบ้านเราก็มะม่วงค่ะ
แอปเปิลร่วงค่ะเราไม่ได้เก็บค่ะเราไม่ได้ขโมยนะเรา
โอ้ย
อันนี้คือมันร่วงค่ะมันร่วง เราไม่ได้เก็บไม่ได้ขโมยค่ะ
มันสามียายเต้นค่ะ
มันจะไม่เต็มร่วงค่ะ
ร่วงตาร่วงอ่ะ
ถ้าเกษตรตำบลสมุทรทุ่งมนดูอยู่ก็ให้รู้ว่าเขามีความสุขกันแค่ไหนนะคะ งานที่ยังบันทึกไม่เสร็จก็ไปหาเด็กสาวๆสวยๆบันทึกได้เลยไม่ต้องรอนะคะ โอเคไหมคะ แล้วจะมีคนเปิดให้ดูไหมน้องแม็กก็ย้ายไปแล้วนะจะมีคนเปิด
ทำไมโอเคก็เรื่องของคุณ
เพราะว่าแกเปิดเป็นแต่โอเค enter enter อย่างเดียวเลยอย่างอื่นเปิด
เปิดเครื่องคอมคือยังไงคะ พี่ยาวคะ เปิดเครื่องคอมยังไงคะ อ๋อ เปิดเครื่องคอมแล้วเสียบปลั๊ก ส่วนจะไปยังไงต่อต้องหาคนมาช่วยเปิด
เปิดเครื่องคอมก็คือเอาผ้าออกอะค่ะ เอาผ้าออก
แล้วปิดเครื่องล่ะคะดึงปลั๊กออก
ปิดก็ชักปลั๊ก ชักปลั๊กออกอย่างเดียวเลยค่ะ
อย่าไปว่าคนแก่เลย
อ๋อไม่กล้าว่า
ปล่อยให้เขาไปอยู่แบบอายุยืนยาวแบบมีความสุขผาสุขเถอะ
ป้านางป้านางป้านางหนูมีความสุขมากเลยนะป้า
นะคะ แอปเปิลเนี่ยเยอะมากดิจะหาว่าโม้ให้ดูต้นแอปเปิลสิโอ้ยเต็มเลยสวนแอปเปิล
แอปเปิ้ลเยอะ แอปเปิ้ลเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้คือต้นแอปเปิลทั้งหมดเลยนะคะ
ป้านารู้นะว่ายิ้มอยู่นั่นน่ะหัวเราะอยู่นั่นน่ะดูสิ เห็นฟันหลอด้วย
อะไรคะอ๋อถามฝรั่งสิฝรั่งต้นนี้ต้นอะไรคะถามฝรั่งสิ What's name from this tree?
This tree.
Please answer. We don't know what's name from this tree.
What's name?
Apple tree.
Apple.
Apple tree.
Apple tree ต้นแอปเปิลค่ะ
The apple.
ชาติเขมรกันเดิมแอปเปิลเนื้อบางโอน
เพลเจริญมากเลย
เพลเจริญที่สุดเลย
เดี๋ยวเรามาชมทางนี้นะคะมาชมสวนนี้ก่อน
ค่ะเราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ขอเป็นวิดีโอยาวเลยได้ไหมคะ อันนี้ขอวางไว้ที่นี่ไม่เอาไปนะคะ
ตอนนี้เพิ่ง3 นาทีเองนะคะมาดูสวนดอกไม้ตรงนี้ก่อน
ได้หรอก แอปเปิ้ลเห็นแอปเปิ้ลไอ้นี่เป็นถุงแล้วไม่เอาไปหรอก
อันนี้ก็ต้นไอ้ดอกลิลลี่
ค่ะ
ดอกลิลลี่ เฮ้ยดอกมึงกับปิงทองนึกเตี้ยไปสมัยก็อย่า
แม่ที่บ้านเรามีค่ะแม่เป็นถุงเลย อันนี้กลิ่นมันเหมือนลิงเลี้ยน่ะ
บอก เธอบางทำ
มันมีกลิ่นน่ะเหมือนโหระพาเหมือนลิงเลี้ย
บางดอกไม้เหมือนไอ้นี่ตัว จริงหอม
หอม
หอมกระอบ
เนี่ยดอกมันจะเป็นสีม่วงค่ะแต่ใบมันกลิ่นก็คือจะเหมือนลิงเลี้ยบ้านเรารู้จักไหมคะลิงเลี้ยอยู่เนาะ
ลิงเลี้ย ลิง ลิงเลี้ยโอ้ยดอกนี้สวยนะดอกนี้สิ
ลิงเลี้ยคือลิงซ่อน
น่าสวยเนาะ
อันนี้ก็เหมือนสลัดจิจรุน่ะบ้านเรานะคะ
แต่ไม่ใช่
หน้าตามันเหมือนจิจรุแต่ไม่ใช่
อันนี้ตรงนี้เหมือนใบผีเสื้อเลย นี่ดอกกุหลาบสวยมากดอกโตๆ
โอ้
อันนี้ถามพี่ปีเตอร์ซิแปลว่าอะไรฮุนเดอร์อันดี ไลเนไลเนล ต้องมี หมาต้องเอาไอ้อะไรเชือกอะไร
ดอกกุหลาบค่ะสวยไหมคะ
สวยมากเลยเนาะ หอม
หอมด้วยค่ะหอม
ตุ้ม
สวยค่ะ
หอมเหมือน
กาลุงี้
ประกาศเงี้ยดอกเย็นกัน
ดอกเย็นค่ะกันอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ยดูองุ่นเต็มเลยมามิองุ่นสีดำอ่ะไหม
องุ่นสีดำคือสุกแล้ว
องุ่นสีดำเคยไหม
ตัวใหญ่แล้ว
นุกขังกรอมอ่ะเห็นไหม
ไปโชว์องุ่นหน่อย
อันนี้คือองุ่นนะคะริม
นี่ต้นองุ่นนะคะรู้จักไหมต้นองุ่นค่ะ
นั่นอันนั้นมันมีองุ่นดำนะตรงนั้นอ่ะเห็นไหม
องุ่นดำคือสุกแล้วค่ะนี่ค่ะ
อันนี้องุ่น
อันนี้มีเกือบตุ่มเนาะ
เดี๋ยวกินหน่อย
ฮะละไก่
อัน
เกือบตุ่มดำ
นี้คือองุ่นดำสุกแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
นี่ไงตรงนี้ ไง เห็นไหม เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งนะคะก็นี่เอาเป็นภาพวิดีโออันนี้คือเดิมละเงะนะคะนี่เดิมนี่กรึบดุม
ดำอย่างเงี้ย
อย่าพึ่งนะ
เออ
บอกเขาก่อน
สิ
ก็เดี๋ยวตอนนี้จะขอชม องุ่นไปก่อนจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไปโชว์นะคะตอนนี้ก็ต้องขอรู้ว่ารอดูอยู่นะคะเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ
แล้วก็ นี่จะเป็นภาค2นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเป็นภาค2นะคะตอนนี้ขอสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งนะคะคิดถึงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันช่วงต่อไปค่ะ จุ๊บจุ๊บ